สวัสดีค่ะ ชื่อเรณูอักษรค่ะ อายุ ห้าสิบสาม ปีค่ะ ปัจจุบันประกอบอาชีพ รับซื้อของเก่า แล้วก็เปิดธุรกิจร้านอาหารด้วยค่ะ จากที่ทำงานหลายด้าน มันทำให้มีเวลาพักผ่อนน้อย ชีวิตประจำวันเนี่ยจะไม่ค่อยมีระบบสักเท่าไหร่ค่ะ มันก็จะทำให้มีปัญหากับ ระบบของร่างกาย พอสมควรค่ะ เมื่อก่อนนะนะคะ คือที่ผ่านมานะคะ ขอเท้าความสักนิดนึงค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่รู้จักผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆเลย เพราะว่าเมื่อก่อนก็โดยอายุโดยวัยก็จะน้อยกว่านี้นะคะ ก็ยังมีความแข็งแรง แต่พอมาวันหนึ่งคุณแม่เนี่ยค่ะ ด้วยอายุอายุของท่านนี่แปดสิบแปดปี ก็ได้ป่วยติดเชื้อเข้าโรงพยาบาลเป็นเวลาหนึ่งเดือน ทีนี้ด้วยร่างกายของคนที่ท่านสูงวัยนะคะ ก็ทำให้ท่านเนี่ยเวลาเจ็บป่วยเนี่ยท่านก็จะร่างกายทรุด ทานอาหารไม่ค่อยได้ ร่างกายก็จะอ่อนแอ เพื่อนก็แนะนำเพราะว่าเพื่อนอ่ะเขามีคุณพ่อป่วยด้วยเหมือนกัน ก่อนที่คุณแม่เราจะป่วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนก็เลยบอกว่า ลองทาน เบต้ากลูแคนดูไหม เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยของเขาเนี่ย ทานแล้วรู้สึกดี ก็เลยตัดสินใจให้คุณแม่ลอง ตอนที่คุณแม่ยังอยู่โรงพยาบาลด้วยซ้ำก็ได้ลองทาน เมื่อลองทานแล้วเนี่ย เวลาผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ คุณแม่เขามีความรู้สึกชีวิต ชีวิตเขาสดชื่นขึ้น ทานอาหารได้มากขึ้น จากที่ทานอาหารได้น้อยมาก ตอนนั้นคุณหมอก็บอกให้ทำใจแล้วค่ะว่าคุณแม่เนี่ย อาการก็หนักมาก แต่วันนั้นเราก็ได้ลอง พอลองผ่านไปหนึ่งอาทิตย์คุณแม่สดชื่น เราก็ใจชื้นขึ้นนะคะ พอใจชื้นขึ้น เราก็ให้ท่านลองต่อไป พอผ่านไปสองอาทิตย์อ่ะ ผลมันชัดเจน คุณแม่ทานอาหารได้ คุณแม่ลุกมาคุยได้ ด้วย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 ร่างกายที่ของเขามันมันสดชื่น แล้วก็น่าจะมีภูมิต้านทานขึ้นมาด้วย เพราะว่าเวลาที่เขาโดนให้ยาฆ่าเชื้ออะไรพวกนี้ค่ะ มันก็จะทำให้เขาเนี่ย ร่างกายเขาทรุดด้วยด้วยตัวยา แล้วก็จะมีพวกเบต้ากลูแคนตัวนี้ค่ะ มาเสริมสร้างให้ร่างกายท่านแข็งแรงขึ้น แล้วแล้วผ่านมาเรื่อยๆ คุณแม่ก็ทานมาเรื่อยๆ จนแบบเป็นปีเลยค่ะ คุณแม่ณวันนี้คุณแม่ก็ยืนอยู่ได้จากวันที่แปดสิบแปดวันนี้เก้าสิบสี่แล้วค่ะ คุณแม่ก็ยังแข็งแรง แต่ภายในระยะเวลาช่วงที่คุณแม่ทานหนึ่งปี ที่บ้านก็เห็นผลละว่าคุณแม่ทานแล้วได้ผล ก็เลยหันกลับมาดูแลตัวเองด้วยการทานกลูแคน ตั้งแต่อายุแม่แปดสิบแปดวันนี้แม่เก้าสิบสี่หลายปีแล้วค่ะ พวกเราก็เริ่มทานกันแล้วก็สุขภาพก็ดีขึ้น แล้วมันก็ส่งผลให้เราว่าวันที่เราทำงาน เราไม่มีเวลาพักผ่อน งานเครียดค่ะแล้วก็งานหนัก เพราะว่าทำงานตั้งแต่หกโมงเช้ายันสี่ทุ่มทุกวัน วันเนี้ย ยืนอยู่ได้วันนี้สุขภาพแข็งแรงวันนี้ก็ได้จากอาหารเสริม ด้วยเบต้ากลูแคน ก็ทำแล้วก็ที่ผ่านมาก็เจอวิกฤตโควิด เกิดความเครียด ในการทำธุรกิจ แล้วก็เราก็ต้องเจอเชื้อโรคเพราะว่าโดยอาชีพของเรารับซื้อของเก่าเราต้องเจอเชื้อโรค มากกว่าคนอื่น ทำร้านอาหารก็ต้องเจอเชื้อโรคมากกว่าคนอื่นเพราะลูกค้ามานั่งทานในร้านต้องเปิดแมสซึ่งเราต้องรับเชื้อ แต่เราก็ผ่านวิกฤตมาได้ ด้วยร่างกายเรามีภูมิต้านทาน กลูแคนไม่ได้ให้แค่ความสดชื่นแต่กลูแคน สร้างกำลังกายให้แข็งแรงแล้วก็ ทำให้เรามีภูมิต้านทานที่แข็งแรง ก็อย่างสมมติกรณีเราเป็นหวัดแล้วนอนน้อยเราเป็นหวัดเจออากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆเราจะเป็นหวัด เราก็จะใช้กลูแคนแต่เราจะทานมากกว่าปกติปกติเราจะทานตอนเย็น แต่ถ้าช่วงไหนที่ร่างกายเราไม่แข็งแรงหรือว่าเริ่มจะมีอาการป่วย เราก็จะใช้เช้าแล้วก็เย็น พร้อมกับวิตามินซีที่ทานอยู่ประจำนะคะ ก็ทำให้เรา ผ่านผ่านผ่านวิกฤตโควิด หลายซีซั่นที่ผ่านมาเรายังไม่เคยติดเลยค่ะ แล้วก็ พอมาวันนี้เมื่อก่อนอย่างลูกชายจะเป็นภูมิแพ้เยอะเป็นตั้งแต่เด็กเข้าโรงพยาบาลบ่อยมาก แต่เมื่อเขาอายุสิบแปดปีเพิ่งให้เขาทานเมื่อก่อนจะไม่ค่อยกล้าให้เขาทานเพราะว่าความรู้ก็ไม่ได้ศึกษาเพิ่มเติมสักเท่าไหร่ไม่ค่อยมีเวลารู้แต่ว่าตัวเองอ่ะเป็นที่ที่ที่ศึกษาด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นลูกเนี่ยเขาก็เป็นภูมิแพ้ วันนี้อายุลูกอายุสิบแปดปีให้ทานบัดปีนี้ ลูกอายุสิบเก้าปีละผ่านมาหนึ่งปี ลูกไม่ต้องไปหาหมอ ถ้าเป็นหวัดเราก็จะใช้ตัวกลูแคนใช้วิตามินซี ทานควบคู่กันไป ก็ทุกวันนี้ก็ยังใช้ชีวิตปกติค่ะ คือวันนี้ค่ะ เมื่อเมื่อเราใช้ผลิตภัณฑ์แล้วมันได้ผล แล้วทั้งครอบครัว คนรอบข้างที่เป็นญาติ เขาก็เชื่อใจในในสิ่งที่เราบอกเนาะเพราะว่าเราเป็นญาติแต่วันนี้จริงๆแล้วอะอยากจะบอกต่อคนรอบข้างที่กว้างออกไปจากความเป็นญาติ ว่าตัวกลูแคนนะมันมีผล มันมีผลดีในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเรา คนรอบข้าง คนรอบข้างของกุ๊กเองใช้แต่คนที่ เหมือนเป็นเพื่อน เป็นเป็นญาติผู้ใหญ่เป็น กลุ่มลูกค้าเนาะที่เขาได้มาติดต่อกับเรา เราก็เราก็คุยแล้วเราก็บอกบ้างแต่บางท่านอาจจะเข้าใจและไม่เข้าใจ สิ่งเหล่านี้ถ้าสนใจ ถ้าสนใจอยากจะใช้ ก็อยากจะให้ศึกษาผลิตภัณฑ์นี้ก็จะมี บุคคลที่ เขาอย่างไงท่านมีความสามารถเนาะท่านเป็นตัวคนผลิตท่านมีความสามารถที่จะบอกได้ดีกว่ากุ๊กอะกุ๊กบอกได้แค่ว่ากุ๊กใช้แล้วเป็นยังไง แต่ว่าข้อมูลลึกๆไม่สามารถบอกใครได้เลยกุ๊กก็จะแนะนำว่าติดต่อไป ที่นี่สิเขาจะให้ความรู้ได้ดี ด้วยผ่านท่านด็อกเตอร์ องอาจ เพราะว่าท่านนี้จะเป็นกูรูเรื่องนี้โดยเฉพาะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เมื่อก่อนเมื่อก่อนความรู้ด้านสิ่งเหล่านี้ความรู้ก็จะไม่ค่อยได้กระจายออกมาสักเท่าไหร่ แต่ปัจจุบันเนี้ยความรู้ด้านกลูแคนก็หาได้ไม่ยากนะคะ ถ้าท่านอยากจะรู้จริงๆเนี่ย ก็ถ้าอยากเจอผู้รู้จริงๆเนี่ยท่านดรองอาจเนี่ย ท่านก็พร้อมมั้งคะ ที่จะให้ความที่จะให้ความรู้ให้ความแนะนำ สิ่งต่างๆเหล่านี้แต่ถ้าอยากรู้ว่าการใช้แล้วเป็นยังไงจากการที่เราใช้จริงๆกับครอบครัวของเราทุกคนเนี่ย สามารถสามารถมาพูดคุยกันได้นะคะ ถ้าเม็ดเลือดขาวเราแข็งแรงสุขภาพเราก็จะแข็งแรงตามไปด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ